สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ในดอกชบาและสีแดง จากตัวซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอหรือ I Told Sunset About You จากฉากสารภาพความในใจของเตและโอเอ๋วบนเปริมชายหาดนั้น นับเป็นอีกฉากหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงอย่างมาก โดยเฉพาะจุดโฟกัสที่ดอกชบาที่ตัวละครทั้งสองหยิบยื่นให้กัน ที่ตัวของดอกชบาเองก็ยังคงทำหน้าที่ของมันได้อย่างดี ในฐานะของสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวและชนชายขอบ เนื่องจากฉากนี้เป็นฉากที่เต๋และโอเอ๋วได้เริ่มพูดความในใจอย่างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงชู้สาวของทั้งคู่เป็นครั้งแรก การที่ดอกชบาได้มาปรากฏตัวอยู่ในฉากนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อีกทั้งในมิติที่ซีรีส์เรื่องนี้พูดถึงความรักแบบชายชาย ดอกชบาดอกเดียวกันนั้น จึงกลายเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนถึงประเด็นของชนชายขอบ หรือกลุ่มคนที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมไปด้วยในตัว แต่ก็ใช่ว่าการตีความดอกชบาเพียงสองดอกในฉากนี้จะจบลงเท่านั้น เพราะหากมองในระนาบของศาสตร์ด้านชีววิทยาแล้วนั้น ดอกชบานับเป็นดอกไม้ประเภทดอกสมบูรณ์เพศ คือมีสองเพศในดอกเดียวกัน และไม่ต้องอาศัยลมช่วยพัดพาให้ละอองเรณูมาผสมกับเกสรตัวเมียแต่อย่างใด จึงยังอาจอนุมานได้อีกว่า ดอกชบา ดอกไม้สมบูรณ์เพศดอกนี้ ได้ถูกเทียมเป็นเพศสภาวะของตัวละครทั้งสองไปเรียบร้อยในฉากนี้ ทำไมดอกชบาต้องเป็นสีแดง จริงๆแล้วดอกชบามีหลายสีมาก แต่ในตัวซีรีส์ที่หยิบยกมา หลักๆจะเป็นสีม่วงและสีแดง สีม่วงเป็นตัวแทนของตาล เพราะเราจะเห็นได้จากฉากที่เห็นเสื้อชั้นในของตาล แล้วดอกชบาเป็นสีม่วง ส่วนสีแดงเป็นตัวแทนของโอเอ๋ว จะสังเกตได้หลายๆฉากของที่โอเอ๋วใช้มักจะเป็นสีแดง เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมฉากสารภาพความในใจ ดอกชบาต้องเป็นสีแดง ซึ่งฉากระบายสีก็มีนัยยะแอบแฝงว่าเต๋จะเลือกใครโดยการระบายสีลงที่ดอกชบา และสุดท้ายเต๋ก็เลือกระบายสีดอกชบาเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าเต๋ได้เลือกโอเอ๋วไปแล้วนั่นเอง และสิ่งที่ตอกย้ำว่าเขาเลือกโอเอ๋วคือหลังจากนั้นเขาใส่เสื้อเชิ้ตสั้นสีฟ้าลายดอกชบาซึ่งมีสีแดง นั่นหมายถึงโอเอ๋วนั่นเอง ซึ่งใน episode ที่ 5 เนี่ยเต๋ก็ยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองนะว่าเขาอะชอบโอเอ๋วไปแล้วแบบชอบเกินเพื่อนนั่นเองแต่ไม่รู้ว่าเขาอะจะเลือกทางเดินนี้ยังไงนะครับแล้วก็จะจบแบบไหนเนาะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย